ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกในคืนวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนมีลงสนามกันหลายคู่นะครับ โดยที่ในกลุ่ม C มี สอง คู่สำคัญก็คืออังกฤษพบมอลตาและอิตาลีพบมาซิโดเนียเหนือ ไปเริ่มที่คู่แรกสิงโตคำรามอังกฤษกันก่อนนะครับ ทีมของกุนซือแกเรต เซาเกต ซึ่งเป็นทีมแรกของกลุ่มที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้ว หลังจากเก็บได้ สิบหก คะแนนจาก หก นัดแรก เกมนี้ไม่มีผู้เล่นหลายคนที่บาดเจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮม จอห์นสโตน ลุคชอ เบนชิลเวล ลีสเจมส์ เจมส์แมดิสัน และก็รีวายโควิล ทำให้เซาเกตต้องเรียกหน้าใหม่มาติดทีมถึง สาม คน ไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์ ตัวลูกฟอร์มแรงของเชลซีที่เพิ่งยิงตีเสมอแมนซิตี้ในเกมบิ๊กแมตช์นัดล่าสุดนะครับ นอกจากนี้ก็มีลิโก้ลูอิสจากทางแมนซิตี้รวมไปถึงเอสลีคอนซาของแอสตันวิลล่านะครับ การจัดทัพยังคงมีแฮร์รี่เคนหัวหอกตัวเก่งจากบาเยิร์นมิวนิกปักหลักแดนหน้านะครับ โดยที่ตัวรุกก็จะใช้จาร์ลอดโบเว่นและก็บูคโยซาก้าหรือไม่ก็ฟิลโฟเดนส่วนแดนกลางมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน จอร์แดนเฮนเดอร์สัน แล้วก็คอนเนอร์กัลลาเกอร์ หรือไม่ก็อาจจะใช้ตัวหลักอย่างดีแคนไลท์ลงลงประคองเพื่อร่วมทีม เกมรับนำโดยคายวอลเกอร์ แฮร์รี่แม็กควาย มาร์เกฮี และก็คีแรนทิปเปีย ส่วนผู้รักษาประตูสลับให้แซมจอห์นสโตนได้เล่นแทนมือหนึ่งอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ ทางฝั่งทีมเยือนมอลต้าของกุนซือมิเคเล่ มาโครินีจะลงเล่นเกมนี้ให้ครบตามโปรแกรมเท่านั้นหลังจาก เจ็ด นัดแรกแพ้รวดแล้วก็ตกรอบไปก่อนหน้านี้แล้ว ไฮไลท์ของทีมชุดนี้อยู่ที่คีมาริสตัวรุกเชื้อสายจาเมกาที่ติดทีมเป็นครั้งแรกนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังได้เท็ดดี้เทอร์มากับโจดี้โจนสองในลูกคนสำคัญหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้ง อังกฤษเข้ารอบไปแล้วก็จริง แล้วก็จำเป็นต้องจัดชุดที่ผสมผสานตัวจริงกับตัวสำรองนะครับ แต่ว่ายังน่าจะเป็นเกมที่เน้นเต็มที่เหมือนเดิมเพราะลงเล่นในบ้านและต้องการการันตีเป็นแชมป์กลุ่มซึ่งจะมีผลดีต่อการเป็นทีมวางในการจับสลากแบ่งกลุ่มในรอบสุดท้ายกลางปีหน้านะครับ ส่วนคู่สำคัญอีกคู่ของกลุ่มนี้ก็คืออิตาลีพบกับมาซิโดเนียเหนือนะครับ โดยที่ความพร้อมล่าสุดของอิตาลีภายใต้การนำทีมของกุนซือลูชาโน สปาเลตติต้องเรียกตัวจาลูก้ามาชินีกองหลังโรม่าแล้วก็มาโกคาเนเซคีผู้รักษาประตูอตาลันตามาติดทีม หลังจากที่อเลสซานโดรบาสโตนีมีอาการบาดเจ็บขณะที่วิคาริโอนายทวารของสเปอร์ซึ่งติดทีมชุดนี้เป็นครั้งแรกก็มีอาการป่วยนะครับ ราฟาเอลโตรอย อเล็กเมเรต มานูเอลโลคาเตลลี่ ดาวิเดคาราเบีย เดสตินีโอโดกี้ รวมไปถึงจอร์โจสคาวินีก็มีการบาดเจ็บอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ติดทีมชุดนี้ ขณะที่ชิโรอิมโมบิเล่หัวหอกจอมเก่าของลาซิโอก็หลุดโผอีกครั้งหลังจากที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร เกมนี้โจวานนี่ ดีลอเรนโซแบ็คขวานาโปลีติดโทษแบนด้วยนะครับมาเตโอ ดาเมียนก็จะได้เล่นแทนแล้วก็จะได้เล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมอินเตอร์มิลานทั้งฟรานเชสโกอาเชบีแล้วก็เฟเดริโก ดิมาโก ส่วนในกลางจอร์จินโยจากอาร์เซนอลประสานงานกับนิโคโลบาเรล่าและก็ดาวิเดฟรัสเตซี่โดยที่สามแนวรุกใช้โดมินิโกเบราดีจาลูก้าสคามาก้าและก็เฟเดริโกเคียซ่าทางฝั่งมาซิโดเนียของกุซือบราโคยามิเลฟสกี้ไม่ได้เรียกตัวสเตฟานลิฟซอฟสกี้แบ็คขวากัปตันทีมซึ่งมีปัญหาขัดแย้งกันแล้วก็หลุดจากทีมตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าตัวหลักอื่นเอลิฟเอลมาสจากนาโปลีเอนิสบาร์ดี้กัปตันทีมคนปัจจุบันแล้วก็เอสยานอาลีออสกี้ซึ่งเคยอยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดก็พร้อมลงเล่นทั้งหมดรวมไปถึงอเล็กซานดราไทคอฟสกี้หัวหอกตัวแสบที่เคยยิงประตูดับฝันอิตาลีมาแล้วในเกมเพย์ออฟบอลโลกครั้งก่อนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่อิตาลีจะประมาทมาซิโดเนียเหนือไม่ได้นะครับโดยเฉพาะกับการที่เคยเจอกับฝันร้ายในเพย์ออฟฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่เป็นเกมที่อิตาลีต้องพยายามเอาชนะให้ได้เพื่อทำคะแนนขึ้นไปเท่ากับยูเครนและทั้งสองทีมนี้ก็จะต้องไปวัดกันเข้ารอบแย่งตั๋วกันโดยตรงในเกมชี้ชะตาวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้อีกคู่สำคัญของคัดยูโรในค่ำคืนนี้เป็นเกมในกลุ่ม เอช นะครับ เดนมาร์กพบกับสโลวีเนียในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีทั้งสองทีมมี สิบเก้า คะแนนเท่ากันจาก แปด นัดแรกนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มร่วมกันนะครับ โดยที่ความพร้อมล่าสุดเจ้าถิ่นโคนมของกุนซือแคสเปอร์ฮูมันมีปัญหาในการจัดทัพพอสมควรเพราะว่าขาด สอง ตัวสำคัญจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งคริสเตียนเอริกเซนและก็ลาสมุสฮอยลุนซึ่งบาดเจ็บและก็ถอนตัวไป นอกจากนี้โรเบิร์ตสคอฟจากฮอฟเฟนไฮม์ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวหลักในเกมรุกก็บาดเจ็บเช่นกันนะครับ ซิมอนเคียจากมิลาน ฟิลิปบิลลิงของบอร์นมัธ อเล็กซานเดอร์บาร์จากเบนฟิก้าก็ไม่มีชื่อในทีมชุดนี้เนื่องจากบาดเจ็บอยู่แล้ว การจัดทัพก็จะมีโยนัสวินที่ฟอร์มดีกับโบบวกลงเล่นเป็นหน้าเป้า ขณะที่ตัวรุกใช้เยสเปอร์ลินสตอม แคสเปอร์โดเบิร์ก แล้วก็ยูซุฟโพเซน ส่วนเกมรับนำโดยโยอาคิมอันเดอร์เซน อันเดียสคริสเตนเซนจับคู่เซนเตอร์กัน โดยที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ยังเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลนายทวารวัย สามสิบเจ็ด ปี ฝั่งทีมเยือนสโลวีเนียของเทรนเนอร์มัชยัตเค้กไม่มีตัวหลักบาดเจ็บนะครับ สามารถจัดชุดที่ดีลงเล่นโดยที่คู่กองหน้าก็คือเบนจามินเซสโกจากไอเบเลซิกจับคู่กับอันดัสโปราซึ่งคู่นี้ยิงในรอบคัดเลือกของยูโรครั้งนี้ไปแล้ว เจ็ด ประตูนะครับ ขณะที่นายทวารก็ยังเป็นยานโอบลักนะครับ ผู้รักษาประตูจอมหนึบของแอตเลติโกมาดริดเฝ้าเสาเช่นเคย เป็นเกมที่ชี้ชะตากันโดยตรงสำหรับคู่นี้นะครับ ทีมใดชนะก็จะคว้าตั๋วผ่านเข้ารอบทันที แต่หากลงเอยที่เสมอกันก็จะต้องไปลุ้นกันอีกในหนึ่งนัด ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของรอบคัดเลือกในยูโรครั้งนี้ครับ